รปภแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของแกไหม
ขอโทษนะครับ คุณคือ
หยุด แกมีสิทธิ์อะไรมาถามฉัน
จำใส่กะลาหัวเธอไว้ด้วยนะ คุณบีมเขาเป็นคนรวย และคนรวยอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่จักรวาล
น้องดาววีคิดสมาย
เชิญครับท่าน
ขอบใจมาก เป็นไง สบายดีไหม
สบายดีครับท่าน ขอบคุณนะครับที่ท่านเป็นห่วง
ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ต้องขายโรงแรมนี้
ไม่เป็นไรครับท่าน ผมเข้าใจครับ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปหาผู้จัดการก่อนนะ
ครับท่าน
พี่มิว
ว่าไง
เมื่อกี้ใครเหรอ
อ๋อ ท่านประธานใหญ่ เจ้าของเครือ LKT ทั้งหมด ว่าแต่เมื่อกี้ทำไมเธอไม่มาไหว้ท่านล่ะ
ก็หนูไม่กล้านี่ หนูไม่เคยเห็นหน้า ก็เลยกลัว
โถ่เอ้ย ท่านน่ะเป็นคนใจดี หลายปีแล้วที่ท่านไม่ได้มาที่นี่ จำได้ว่าท่านมาครั้งแรกตอนเปิดโรงแรม และก็วันนี้ วันที่ต้องขายโรงแรม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ท่านเจ้าของมาพร้อมเซ็นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ท่าน
สวัสดีครับคุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะท่าน ไม่ได้ลงไปต้อนรับขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะท่าน เชิญค่ะ
คนที่เขาจะมาซื้อโรงแรมเขาจะมากี่โมงเหรอครับ
อีกสักครู่ก็คงจะมาแล้วล่ะค่ะท่าน
อ๋อ
ท่านคะ
ครับ
ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รักษาโรงแรมนี้ไว้ไม่ได้ ดิฉันทำสุดความสามารถแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าน้อยก็เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะท่าน
และที่สำคัญนะครับ ถ้าลูกสาวตัวดีของผม ไม่มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง ป่านนี้ก็คงได้มาดูแลที่โรงแรมนี้แล้ว
แล้วไม่ทราบว่าลูกสาวของท่านอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ติดต่อไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้วครับ ไม่รู้เขาอยู่ไหน
ค่ะท่าน เดี๋ยวท่านพักผ่อนในห้องก่อนก็ได้นะคะ แล้วถ้าเขามาดิฉันจะขึ้นมาตามค่ะ
ได้ครับ
ไอ้เซิร์ช
เอ๊ะรปภแม่บงแม่บ้าน ออกไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่เห็นมาต้อนรับฉัน
แล้วโรงแรมโดนขายต่อแบบนี้ พี่มิวจะไปอยู่ไหนเหรอ
ทำไม เป็นห่วงพี่เหรอ
พี่มิว การตกงานมันเป็นเรื่องซีเรียสนะ ไม่ใช่เรื่องเล่น
ไม่ต้องซีเรียสหรอก พี่ออกจากที่นี่ พี่ก็ไปหางานที่อื่นทำ บริษัทรปภมีอยู่ทั่วประเทศ ว่าแต่เธอเถอะ พี่ออก พี่ก็ยังได้ค่าชดเชย แต่เธอเพิ่งมาทำงานได้แค่เดือนเดียว เธอจะไม่ได้อะไรเลยนะ
ๆ ไม่ต้องห่วงออมหรอก ออมมีมากกว่าที่พี่คิด
รปภแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของแกไหม
เออขอโทษนะครับ คุณคือ
หยุด แกมีสิทธิ์อะไรมาถามฉัน
เออคือ
ขอโทษนะคะ ถ้าคุณไม่บอก พี่มิวจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าคุณเป็นใคร
ไม่ต้องพูด เป็นแค่แม่บ้าน อย่ามาเปล่งวาจากับฉัน
ถ้าคุณไม่บอก ผมจะต้องทำตามหน้าที่นะครับ โดยการเชิญคุณออกไปข้างนอกครับ
อีกรอบพอ
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
แกกล้าดียังไง มาเปล่งวาจากับฉันแบบนี้ แม่บ้าน
คะ
เอาผ้าที่เธอถือ ถูหน้ามาเดี๋ยวนี้
เอ่อ ไม่ค่ะ หนูไม่ทำ
เธอต้องทำ เพราะคุณบีมเขาเป็นคนที่จะมาซื้อโรงแรมนี้
ทีนี้รู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วก็ทำสิ ยืนเฉยอยู่ได้ จำใส่ชลาหัวเธอไว้ด้วยนะ คุณบีมเขาเป็นคนรวย และคนรวยอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่จักรวาล <laughs>
หนูว่าไม่ใช่หรอกค่ะ คนรวยไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุด คนดีต่างหาก ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะถ้ารวย แล้วจิตใจต่ำตม ก็คงไม่มีทางขึ้นมาเห็นแสงสว่างได้หรอกค่ะ
นี่แกกล้าว่าคุณบีมเป็นหอยขมเหรอ คุณบีมคะแม่บ้าน
ไม่ต้องพูด จับมันไว้
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวฉันเช็ดเอง
อย่านะคะ
มานี่มานี่
มาอย่านะคะ
อยู่เฉยๆ
ไม่ ขอโทษค่ะ
ออม หยุดนะ
ท่านคะรปภ.กับแม่บ้านมันร่วมมือกันขัดขวางไม่ให้คุณบีมซื้อโรงแรมนี้ค่ะท่าน
นี่ฉันเสียเวลามามากแล้วนะ จะซื้อขายกันได้หรือยัง
ท่านคะเอกสารพร้อมแล้วนะคะเหลือแต่ท่านเซ็น
ไม่ขาย หนูจะไม่ขายโรงแรมนี้ เด็ดขาด
นี่แม่บ้าน เธอกล้าดียังไงมาสั่งท่านประธานเดี๋ยวฉันจะเอาผ้าขี้ริ้วเช็ดปากเธอ
ทำไม ก็เห็นอยู่นี่ว่าโรงแรมไปไม่รอด
รู้ไหมคะ ว่าทำไมโรงแรมถึงไปไม่รอด ตลอดระยะเวลา1 เดือนที่หนูทำงานอยู่ที่นี่ หนูเห็นผู้จัดการ ไล่ลูกค้าที่แต่งตัวธรรมดา โดยไม่ถามเลยว่าเขามีเงินพักหรือเปล่า
นี่กล้าฟ้องเหรอ
แต่กับคนรวย ก็เทิดทูนอย่างกับเป็นเทวดา แล้วแบบนี้ โรงแรมจะไม่เจ๊งได้ไงล่ะคะ คุณพ่อ
คุณพ่อ
ใช่ นี่แหละลูกสาวตัวดีที่ผมเล่าให้ฟัง
แล้วรู้ไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงอยากให้โรงแรมนี้เจ๊ง เพราะเขาอยากได้เงินชดเชย ที่โรงแรมจ้างเขาออก
จริงเหรอลูก
จริงค่ะคุณพ่อ
คือขอโทษค่ะท่าน ขอโทษค่ะคุณหนู
นี่ สรุปโรงแรมนี้จะขายหรือไม่ขายฉันมีเงินนะจะบอกให้
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ขาย เก็บเงินของคุณไว้รักษานิสัยแย่ๆของคุณเถอะไป
ฉันไม่ซื้อก็ได้ ฉันจะวานเตรียมรถ
ดีใจด้วยนะ ไม่ตกงานแล้ว
ขอบคุณครับคุณหนู
จริงเหรอคะคุณหนู ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาดิฉัน
แต่สำหรับคุณ ฉัน ไล่ออก
ไม่นะคะคุณหนูป้าไม่อยากตกงานค่ะท่านคะช่วยคุยกับคุณหนูหน่อยค่ะดิฉันไม่อยากตกงานคุณหนูคะเมตตาเถอะนะคะ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
ก็คุณนี้เขาเปิดประตู
หยุด อย่าเอามือสกปรกสกปรกของแกมาใกล้รถพวกฉันนะ แกต้องขอบใจฉันนะ เพราะว่าถ้าฉันไม่เปิดประตูมาชนแก ชีวิตนี้แกคงไม่มีวาสนาได้มาเข้าใกล้รถ BM แบบนี้หรอก
พวกคุณต้องการอะไรกันแน่
เช็ดสิ
ฮะ
ฉันบอกว่าถอดเสื้อเก่าๆของแกมาเช็ดรถให้ฉันสิ
CVM ฟิล์ม
โอ๊ย ไม่น่าแวะซื้อกาแฟเลยเราเกือบไม่ทันแล้วไหมล่ะ ไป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 
ไปยังปีเตอร์
ไปดิ เฮ้ย รถฉัน
ฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษจริงๆค่ะก็คุณนี้เขาเปิดประตู
หยุด อย่าเอามือสกปรกสกปรกของแกมาใกล้รถพวกฉันนะ แค่แกเดินผ่านรถพวกฉันยังเสียหายขนาดนี้ถ้าแกเดินเข้ามาใกล้รถพวกฉันอีกมันจะพังขนาดไหน
ฉันก็แค่จะดูให้ก็แค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว นี่เป็นแผนของแกใช่ไหม ฉันรู้นะ ว่าน้ำหน้าคนอย่างแกคงไม่มีปัญญาหารถหรูมาขับแกเลยใช้แผนสกปรกเพื่อที่จะได้เข้าใกล้รถฉันใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้วคุณฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
แกแก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้นหรอกคนยากจนข้นแค้นอย่างแกคงมีปัญญาขับได้แค่รถกระจอกกระจอก <laughs> ถึงว่าล่ะอยากเข้ามาใกล้รถของพวกฉันนัก
นี่ ถ้าฉันอยากจะดูรถพวกคุณฉันก็เดินเข้ามาขอดีๆแล้วสิจะไปทำกาแฟหกใส่แบบนี้ทำไม
เพราะแกรู้ไง ว่าขอยังไงฉันก็ไม่มีทางให้คนจนๆอย่างแกมาดูหรอกคนที่ไม่มีระดับอย่างแกใครเขาจะกล้าให้เข้าใกล้ของแพง
แต่ฉันว่าจริงๆแล้วแกต้องขอบใจฉันนะเพราะว่าถ้าฉันไม่เปิดประตูมาชนแกชีวิตนี้แกคงไม่มีวาสนาได้มาเข้าใกล้รถ BM แบบนี้หรอก
จะให้ฉันรับผิดชอบยังไงคะ พวกคุณว่ามาเลยดีกว่า
เฮ้ยปีเตอร์ แกได้ยินไหมมันบอกว่าจะรับผิดชอบว่ะ เงินที่จะซื้อรถใหม่ยังไม่มีเลยกล้าเสนอหน้ามารับผิดชอบ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
พวกคุณจะเอายังไงกันแน่ พอฉันจะรับผิดชอบ พวกคุณก็ไม่ให้รับผิดชอบ พอฉันจะขอโทษ พวกคุณก็มาดูถูกฉัน สรุป พวกคุณต้องการอะไรกันแน่
เช็ดสิ
ฮะ
ฉันบอกว่าถอดเสื้อเก่าๆของแกมาเช็ดรถให้ฉันสิ
ถึงกับต้องถอดเสื้อเช็ดเลยเหรอคะ
ใช่ หรือว่าแกจะไม่รับผิดชอบ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณไม่ต้องถอดเสื้อเช็ดให้เขาหรอกค่ะ เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดหน้าของฉันเช็ดเอาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่แกเป็นใคร มาแสเรื่องของคนอื่นเขาทำไม
ฉันจะเข้าไปเสนองานที่บริษัทนี้ แล้วเผอิญเห็นพวกคุณ ฉันก็เลยเข้ามานะคะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
อ๋อ ที่แท้แกก็มาเสนองานเหมือนกันเหรอ ฉันขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าด้วยนะ ที่แกจะไม่ได้งานนี้ เพราะพวกฉันก็มาเสนองานที่นี่เหมือนกัน ดูจากสภาพแล้ว นี่แกคงเดินมาสินะ คงจะไม่มีรถขับละสิท่า
ใช่ค่ะ ฉันไม่มีรถขับ แต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับที่มาเสนองานหรอคะ
เอาก็งานนี้มูลค่าตั้งหลายล้าน แต่บริษัทกลับส่งคนกระจอกกระจอกอย่างแกมา รถก็ไม่มี นามสกุลก็ไม่ดังเท่าพวกฉัน แกว่าถ้าประธานเขาจะเลือกใคร <laughs> เราไปกันเถอะหยก คุยกับพวกมันแล้วเปลืองน้ำลาย เสียเวลา
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
ยินดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเข้าไปเตรียมตัวข้างในก่อนนะคะ
ค่ะ โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่หยก คุณกันพจน์เขานัดเราไว้กี่โมงเนี่ย
อีก10 นาทีก็จะถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย ยังไม่โผล่หัวมาเลย
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณกันพจน์ไม่เป็นไรเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสองคนที่นัดไว้จะมาเสนองานนะคะ
อ๋อ ครับ แล้วคุณคนนั้นใช่ทีมพวกคุณหรือเปล่าครับ
อุ๊ย ไม่ใช่หรอกค่ะ บริษัทของเรารับแต่คนหัวกะทิ คนมีระดับมาทำงานค่ะ ถ้าใครไม่มีคุณสมบัตินี้ บริษัทของหยกไม่เอามาเป็นตัวถ่วงของทีมหรอกค่ะ
ครับ แล้วคุณชื่ออะไรล่ะครับ
วารินค่ะ ที่นัดไว้ว่าจะมาเสนองานเหมือนกัน
อ๋อ คุณวาริน สวัสดีครับ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณเชิญนั่งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักท่านประธานจะเข้ามา
ได้เลยครับคุณกันพศพวกเรารอได้อยู่แล้วครับ
ครับ
พนักงานบริษัทนี้เขาก็สู้เหมือนกันนะโย บอกให้ไป แต่ก็ยังจะมาอีก สงสัยจะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ฉันว่าภาษาคนน่ะ ฟังรู้เรื่อง แต่รู้แค่คนจนเขาคุยกันนะ คนรวยแบบพวกเรา พูดไปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ฉันว่าเรารอวัดกันที่ผลงานดีกว่านะคะ
ตื่นค่ะ ฉันบอกกี่รอบแล้ว ว่าแกสู้พนักงานไฮคลาสอย่างฉันไม่ได้หรอก
ยอมรับความจริงแล้วไสหัวไปซะ ยังไงแกก็ไม่มีทางได้งานนี้แน่นอน
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้
ที่แท้แกก็มาเสนองานเหมือนกันใช่ไหม ถึงว่าล่ะ คอยปกป้องกันตลอดเลย
บริษัทเล็กๆ มันก็ต้อง support กันแบบนี้แหละ ถ้ามันไม่ช่วยกัน แล้วมันจะไปรอดได้ยังไง
ดี เก่งให้ตลอดนะ ถ้าพวกเธอไม่ได้งานนี้ ก็ไปบอกบริษัทเองแล้วกัน ว่าเป็นเพราะปากตัวเอง
อย่ามาขู่พวกฉันนะ
ฉันไม่ได้ขู่ ฉันพูดจริง
แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ฮะ
ก็สิทธิ์ของท่านประธานยังไงล่ะครับ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ฉันให้เวลาพวกคุณ 30 วินาที มีอะไรจะพูดก็พูดมา
ที่พวกเราทำแบบนั้นพวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะท่านประธาน
ใช่ครับพวกเราผิดไปแล้ว ถ้าพวกเรารู้ว่าเป็นท่านประธานพวกเราไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนครับ
หมดเวลา พวกเธอจะทำดี แค่กับคนที่มีผลประโยชน์ด้วยสินะ พวกเธอคิดว่าฉันจะเลือกคนที่นิสัยแบบนี้มาทำงานด้วยเหรอ จำไว้นะ ทุกคนมีค่า มีความหมาย แล้วก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมด พวกเธอจะตัดสินคนอื่นจากที่ภายนอกไม่ได้หรอกนะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตพวกเธอไม่มีวันเจริญ
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ ครั้งหน้าพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
มันจะไม่มีครั้งหน้า เพราะฉันจะไม่เลือกพวกเธอ
ว่าไงนะคะ
ว่าไงนะครับ
เดี๋ยวเชิญคุณไปคุยรายละเอียดข้างบนนะคะ
ก็หมายความว่าฉันได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่ฉันเลือกคุณ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี คนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทุกคนอยากร่วมทำงานด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปะเราไปกันดีกว่า
ค่ะ
คุณนุ๊กเตรียมเอกสารให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธาน
ท่านประธานฟังพวกเราก่อนสิครับ
ปีเตอร์ท่านประธานไปแล้ว แล้วเราจะดิวงานยังไง
โอ้ ฉันไม่รู้ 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 เลิกมาต้องซีฉันสักที
ฉันไม่น่าเสนองานแกเลย